สิมา คลิปนี้ สิพามาตัดแขนงถั่วนะครับ แขนงถั่วอันที่บ่สามารถเป็นหมากได้ สิไปแย่งสารอาหารของหมากแตง อันนี้เด็ดออกไปแล้วครับนี่ เด็ดออกไปแล้ว ว่าอันนี้มันสิมาแย่งสารอาหารของบักแตงนี่ เห็นบ่ มันสิมีอันนี้ แขนง เขาสิเอิ้นแขนง เฮาเด็ดออกไปเลยครับ นี่ละ ตัวนี้ละ แขนงครับ มันสิมาแย่งสารอาหาร บักแตงเฮาสิบ่ใหญ่ บักแตงเฮาสิบ่ใหญ่นะครับ เฮาต้องเด็ด หนึ่ง สอง สาม แขนง อันนี้เป็นหมากนะครับ เป็นหมาก เกี่ยว บ่ให้มันลงดินนะครับ เกี่ยวไว้ เกี่ยวไว้นะครับ บ่ให้มันลงดิน ให้มันขึ้นไปรับแสงแดดข้างบนนะครับ เพื่อบ่ให้มีเชื้อโรคนะครับเนาะ เพื่อบ่ให้มีเชื้อโรคเข้ามาจับบักแตงเฮา คนบางคนปลูกแล้วก็ให้ปุ๋ย ก็รอเก็บหมาก ฉีดยาฆ่าแมลง หมากสิดีๆ บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ อาจจะเข้าใจผิดก็ได้ อาจจะเข้าใจผิดมาโดยตลอดนะครับ แล้วขาดซ้ำ ก็บ่เป็นหยังครับ อันนี้มันยังเกาะอยู่ครับ มันยังเกาะ มันก็สิเกาะขึ้นมาพี้ ดัดอันลงไปใส่มันครับเนาะ คลิปนี้ก็ อันนี้เป็นบักแตงพันธุ์น้อยครับ หน่วยก็บ่งามประมาณใด อันนี้ก็หน่วยบ่งามครับ หน่วยบ่งาม แต่ก็ได้ออกหมากดีครับ บ่เป็นแมลงเนาะ อันนี้ทางนี้มันสิเป็นแหนงครับ นี่ ทางนี้มันสิเป็นหมาก มันสิเป็นแหนง คันตราบใดยังมีแหนงมาแย่งกินอาหารนำหมากนะครับ มาแย่งกินอาหารนำหมากเฮา หมากเฮาก็สิบ่อุดมสมบูรณ์ครับ นี่ คือจั่งแหนงนี่ครับ จั่งแหนงมันสิบ่เป็นหมากนะครับ หมากมันสิอยู่นำดอกนะครับ หมากมันสิอยู่นำดอกเด้อ อันนี้มันสิเป็นหมาก อันนี้มันสิเป็นแหนง เฮาออกเลยครับนี่ ตัวนี้เฮาออกเลยครับ สังเกตง่ายๆ หนึ่งมันสิเป็นใบ สองสิเป็นดอก สามสิเป็นแหนง เป็นแหนงสิเป็นหมากครับ สังเกตง่ายๆ แต่ว่าบักถั่ว เมื่อมันแตกมาแล้ว อันนี้คือเด็ดยอดคือมันแตกออกมาเป็นอันนี้แล้วครับนี่ อันนี้แล้วผมก็มาเด็ดเทื่อที่สองแล้ว ครับมันเทื่อสองมันก็แตกขึ้นมาพี่ สิบ่เด็ดอีกครับเดี๋ยวอาหารสิบ่พอน้ำสิบ่พอแล้วก็ผมก็มาเด็ดยอดนี่พอผมเด็ดยอดนี่ปึ๊บแม่นบ่ พอผมเด็ดยอดนี่ปึ๊บ มันสิมาแตกแขนงออกอีกครับบัดนี้มันสิมาแตกแขนงออก ซื่อนี่ครับมันสิขึ้นมานี่นี่กำลังขึ้นมานี่ขึ้นไปมันก็สิเป็นยอด สมมติว่าต้นหนึ่งมันสิมีอยู่สองยอดหนึ่งมันก็เป็นสองยอดสองยอดผมเด็ดสี่ยอดมันก็สิแตกแขนงออกไปเป็น ประมาณ8ยอดครับ ประมาณ8ยอดเด้อ นั่น8ยอด เฮามาเบิ่งแขนงบักแตงเนาะ อันนี้ดอกครับ อันนี้ใบ ใบหนึ่งสองดอก สองดอก บัดนี้ซุมนี่แขนงนี่มันสิบ่เป็นหมากแล้วครับ มันสิบ่เป็นหมากครับ หมากมันสิอยู่นำดอกครับ ซุมนี้สิบ่เป็นหมากครับ อันนี้สิบ่เป็นหมากครับ แต่ว่าอันนี้สิเป็นแขนงครับนี่เด็ดออกเลยครับนี่ อันนี้สิเป็นแขนงเด้อครับนี่อันนี้สิเป็นหมากน้อยๆครับ สิโผล่ขึ้นมาครับ คลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็ ฝนก็กำลังตกลงมาอันนี้สิเป็นหมากครับ อันนี้สิเป็นดอก ใต้ดอกสิเป็นแขนงครับมันสิขึ้นมายังอาหารของดอก เฮาก็เด็ดออกเลยครับนี่เด็ดออกเลยครับ อันนี้สิเป็นหมากครับ มันสิมายังนี่ครับนี่ นี่สภาพนี่ คือจังอันนี้มันสิเป็นหมากมันบ่ หนึ่งใบหนึ่งใบดูด สอง ขึ้นมาอันนี้แขนงมันสิมากินแย่งกินอาหารหมากครับนี่ เฮาเด็ดออกเลยครับ เพื่อบ่ให้มัน แขนงมันใหญ่มันก็สิส่งอาหารมาหล่อเลี้ยงหมากได้เต็มที่ คลิปนี้นะครับก็สิยาวแหน่5นาทีแล้ว ครับ คลิปนี้ก็ฝนก็ตกกำลังตกลงมา คลิปนี้ยาวแหน่5นาทีเนาะครับเนาะ ยาวแหน่จักหน่อย